กับละครเวทีเรื่องนี้มันจะพาทุกคนย้อนยุคกลับไปในยุคประมาณ 80 90 ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะการละเล่นของเด็กๆในยุคนั้นก็ไม่เหมือนกับยุคนี้ถูกไหมลูก
ใช่
ยุคเราเล่นอะไรเล่นเกมเล่นมือถือนะ
iPad
แต่พอไปเล่นละครเรื่องนี้ต้องกลับไปเล่นแบบเด็กยุคนั้นคือเล่นอะไรบ้างลูก
เล่นกระโดดหนังยางครับ
กระโดดยางพ่อแม่ลูก
เป่ากบ
เป่ากบ
บอลลูนสี
บอลลูนสี
ใช่บอลลูนสี
ซึ่งพวกเราเคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนไหมลูก
เคยเล่นครับ
เคยจริงเหรอวัยเรายุคเราเล่นเหรอลูก
ประชดครับ
ถ้าไม่ติดว่าพ่อเองมานะ เจอกันได้ ไม่เคยเล่นเหรอสุขใจไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยครับ
ใครตรงเคยเล่นไหม
เคยอยู่ครับ
เคยดูเขาเล่น
ใช่
อิงเคยเล่นไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
เอิญ
เคยบ้างตอนประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอซ์เคยเล่นไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเล่นโดดยาง
ไม่เคยเลยจริง
ๆเป่ากบก็ไม่เคย
ป้า อันเนี้ยไม่เคยอันนี้ไม่เคย ตอนป้าเนี่ยป้าเกิดก่อนการละเล่นโดดยางไหม
สุขใจลูกครับจัดไป
แล้วพอมาเล่นพวกอย่างโดดยางอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
สนุกดีครับ
ใช่มันก็สนุกค่ะ
จนได้ยินข่าวว่าทุกวันนี้ก็เลยชวนกันเล่นแบบนั้นเวลาอยู่ในกองละครเวที
ก็จะมีคนเขาจะแบบเขาร้อยยางแล้วเขาบอกเล่นกันไหมทีนี้ก็ยาวเลย
อย่างนี้เหรออย่างนี้
ใช่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยพอเขายาวกระโดดกันเลยแบบ
จริงๆมันเป็นของเล่นที่ครีเอทีฟมากเลยนะใครจะไปคิดว่าหนังยางที่เราใช้มัดถุงอะไรเงี้ยอาจจะมากลายเป็นแบบทำเป็นของเล่นสนุกแบบนี้ได้
แบบเอาอย่างนี้เด็กๆก็ต้องเซียนเลยสิเรื่องการโดดยาง
นี่
ขอท้าได้ป่ะเอามาโดดยางกันเลยดีกว่ามา ใครจะถือใครถือใครถือข้างอ่ะ
อันนี้คือเริ่มก็
รายการจัดคนเดียวเหรอไม่มีใครครบหรอ
ไม่มี
ช่วยถือป่ะ
โอ้ยนี่ป้าป้า
โอ้ย
จะเรียกป้าอีกไหม
เอาจริงวันนี้ทำงานมีความสุขเลยระแวงทั้งป้าแอมทั้งพี่เต๋าอยู่เนี่ย
พ่อก็อยู่ป้าก็อยู่เอาสิ
เอามา EL พร้อมนะ1 2 3เริ่มจาก เฮ้ยได้อะ
ได้อยู่
นางเอกของเรื่องเฮ้ยไปนางเอกได้พระเอกไป ได้ เดินไปเดิน
มันต้อง
อุ้ยหน้าตาจริงจังหน้าตาจริงจัง เจี๊ยบไปเจี๊ยบไป
ทำได้
ไปฮึบฮึบฮึบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาตรงนะ
ครับ
ตอนแรกเขาบอกผู้ใหญ่ให้เอาอีอกด้วยนะ แต่เห็นท่าอีเอลไม่น่ารอดนะ ต่อไปแอมสาวรักษ์อีอกครับ อุ้ยนี่ดูยุคเขาจริงยุคเขาจริง
กูเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะ
เอล
เอล
1 2
เตรียมทำได้
ถอดรองเท้า
พี่ไอแพ้นะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ เด็กๆนั่งได้ฮะขอบคุณนะขอบคุณครับ
พี่แอมนะ
เออ
เกลือวันเดอร์